รับงานเข้ามาแล้วครับ ต้องทำให้ถึงที่สุด ชั้นหก หวานเจี๊ยบ <laughs> ตัวครับ ชั้นหกครับ เออ เดินขึ้นบันไดครับ จัดไปไปรุ่น โอ้โห ดีนะบันไดกว้างเลย สามแล้วชั้นสามครับ อีกสามชั้น สี่แล้วสี่แล้ว